แต่สิ่งที่เรากังวลและโอกาสที่จะเป็นคล้ายๆน้องๆปี 54 ได้ก็คือมีกรณีเดียว ก็คือปัจจัยเรื่องของพายุ ซึ่งปัจจัยพายุจะมีผลอิทธิพลต่อบ้านเราเนี่ยตั้งแต่ปลายกรกฎาคมจะเป็นปัจจัยควบคุมว่าน้ำจะเยอะขนาดไหน เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าปีนี้อิทธิพลของไต้ฝุ่นที่มาทางตะวันออกเนี่ยจะเข้าสู่ประเทศไทยในกี่ลูก
ผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติเตือนให้คนไทยระวังปัจจัยเสี่ยงจากการเกิดพายุไต้ฝุ่นในช่วงครึ่งหลังของฤดูฝนตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปที่อาจส่งผลกระทบทำให้เกิดฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมตามมาได้
เรื่องพายุถ้าเกิดจะมีนะครับก็คือตั้งแต่กรุงเทพมหานครนะครับจนถึงชุมพรนะครับ คือไม่ต้องตื่นตระหนกอันนี้เป็นข้อมูลหมายความว่าเป็นภาพไกลๆที่นักวิชาการที่ตามเรื่องภูมิอากาศนะครับ ก็ไม่น่าจะรุนแรงเท่าปี 54 นะครับเพราะว่า1ระบบ1ก็คือ รัฐบาลได้ทำระบบอย่างน้อยยกคันถนนยกอะไรนี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะ ดังนั้นน้ำท่วม คงจะไม่รุนแรงเท่าปี 54 ถ้ามีนะครับ
ปีนี้เป็นปีปกติที่ไม่มีปรากฏการณ์เอลนิโญหรือลานิญาแต่อุณหภูมิของผิวน้ำทะเลยังเอื้อต่อการเกิดพายุไต้ฝุ่นในมหาสมุทรแปซิฟิกได้ตามธรรมชาติของฤดูกาลแต่ไม่ต้องกังวลเพราะหน่วยงานด้านภัยพิบัติเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดและเทคโนโลยีสมัยนี้สามารถเตือนล่วงหน้าได้ถึง1สัปดาห์แต่ที่น่าเป็นห่วงคือการเกิดพายุแปลกๆที่วิเคราะห์หาสาเหตุการเกิดได้ยากจากปัจจัยของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปและนำไปสู่การพยากรณ์ที่ยากขึ้นตามไปด้วย
ลักษณะอากาศแบบปีนี้ที่เราเป็นห่วงนะฮะก็คือคล้ายๆกับปี 2532 ทะเลจีนใต้เนี่ยมันอาจจะเหมาะสมกับการเกิด ไต้ฝุ่นเกิดขึ้น แล้วไต้ฝุ่นที่เกิดในปี 2532 ก็คือไต้ฝุ่นเก นะครับแล้วก็เกิดในทะเลจีนใต้แล้วก็เข้า ทางอ่าวไทยตรงๆโดยเฉพาะเข้าทางชุมพร ปีนี้เราก็เป็นห่วงว่า ถ้าเกิดคล้ายๆอย่างนั้นก็อาจจะมีพายุ นะฮะที่เข้ามาตรงๆก็อาจจะทำความเสียหายกับประเทศไทย
หากย้อนกลับไปดูตั้งแต่ช่วงต้นปีจนเข้าสู่ช่วงฤดูฝนมีพายุที่เข้าประเทศไทยเพียง 1-2 ลูกเท่านั้นซึ่งเป็นพายุตามปกติของฤดูกาลนักวิชาการด้านภัยพิบัติประเมินว่าโอกาสเกิดภัยพิบัติรุนแรงปีนี้มีน้อยเหมือนกับปีที่ผ่านมาและไม่แรงเท่ากับ2ปีก่อนที่สำคัญต้องไม่ประมาทและอย่าตื่นตระหนกเพราะแผนรองรับน้ำของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดีกว่าปีที่ผ่านมาณัฐชนน อาภาศรีรัตน์ NBT News Focus